ผู้ใดที่มาด่างานก็สามารถมาอุดหนุนพ่อได้เนาะครับอันนี้กระเป๋านี่จักบาทพ่อ
ร้อยยี่สิบ
ป๊าดร้อยยี่สิบ
ขนมเต็มกระเป๋า
อิ่มคุ้มเต็มคำนะครับขนมปังโกเบตนะครับจวดมือนี้จวดซอดแจ้งครับพี่น้อง เต้ยเป็นเต้ยครับมือนี้ เน้นเต้ยนะครับแต่ว่าเราก็เต้ย สนั่นทุกวันอยู่แล้วเอา <laughs> น้ำผึ้งมาไหมครับวันนี้ อ๋อน้องน้ำผึ้งลานะครับ พี่น้องไม่ให้กำลังใจนะครับ งานฤดูหนาวนะครับอำเภอโคกสูงพี่น้อง ใหญ่แล้วมากินข่าวล่อล่ะพี่น้อง มากินข่าวล่อทีมงานเสียงอีสานแล้วครับนี่ นี่แม่แล้วก็นอนเลย <laughs> อย่าหลับเด้อแม่
เราก็นอนเลย
แม่ นอนถ้าฟังหมอลำสอดแจ้งครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเป็นเป็นตาหักครับอันนี้ก็เป็นตาหัก ตาหัก นี่พี่น้องบรรยากาศหลังเวทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆเขาก็แต่งหน้าแต่งตานะครับแต่คนบางคนก็กินอย่างเดียวนะครับเดินมาก็คือ ยางมาสิบรอบพี่น้องเอ้ยเห็นกินทั้งสิบรอบนะครับ ทั้งสิบรอบเลยนะครับ ไล่สดบอมือแรกบ่ได้ไล่นะครับตอนเย็นไม่ได้ไล่สดนะคะ พรุ่งนี้พบกันที่ปากช่องเขาใหญ่แมนค่ะพอกันเด้อพี่น้อง ก่อนสิไปเขาใหญ่ครับ มาสาแก้วสากรเด้อพี่น้องเด้อมาสาแก้วสากรนะครับแล้วเราก็ไปเจอกันที่เขาใหญ่นะครับนี่อุปกรณ์ของเรานะครับ อยากเห็นแม่นกแม่นกแต่งตัวอยู่นะครับ